มันหน้าฝน ผมบอกว่าถ้าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงอะ ต้องไปตกทำพิธีกลางแจ้ง3 ครั้ง ฝนมา3 ครั้งไม่ตกเลยสักครั้ง
โอ้โหสุดจริง
และอาจารย์เอกเนี่ย เตรียมเครื่องบวงสรวง5 โมงเย็นเป๊ะ อาจารย์เอกยังไม่ทำพิธียังไม่เป่าสัง
อืม
ฝนตกครับ
อืม
ฝนตก
อืม
ผมก็ถามหลวงพ่อว่าแล้วเทวดาเขาจะมาเหรอหลวงพ่อเฮ้อ เขาเนี่ยรออยู่นานแล้ว
อืม
เขาเนี่ยรออยู่นานแล้ว ไม่ต้องถามหรอกว่า5 โมงเย็นเนี่ย เขาจะกินได้ไหม
อืม
เขาไม่ใช่พระไง
อืมใช่
เขาเนี่ยรออยู่นานแล้ว พออาจารย์เอกเป่าสังฝนหยุด
อืม
คืออะไรที่ผมเจอใครที่ไปหาหลวงพ่อถ้าคุณจะได้เห็นคุณก็ได้เห็น
อืม
แต่ที่แน่ๆผมถามหลวงพ่อ รุ่นนี้ดีไหม บางที ข้าก็ไม่ได้ทำหรอก
อืม
นะครูบาอาจารย์เขามาจับมือข้าทำ สนุกเลยล่ะ หมายความว่าครูบาอาจารย์ในถ้ำ
อืม
มาจับมือให้ท่านเป็นร่างผ่านในการทำ บอกมาหมดเลยสนุกเลยล่ะ คุณไปที่นั่นคุณเคยเห็นท่าน แต่ง ตัวดีไหม ห่มจีวรหรือหลายๆอย่างนะ
อืม
แล้วสังเกตท่านเป็นพระที่ไม่แต่งตัว
อืม
นะฮะนั่งอยู่เก้าอี้จนบางคนมาไม่รู้ว่าท่านคือเจ้าวาดอะ
อืม
แต่เพราะท่านช่วยคนได้จริง เพราะท่านช่วยได้จริง เห็นไหมครับคนที่ไปหาท่านล้วนเป็นคนรวยๆทั้งนั้นให้ตังค์ท่านท่านเอาไหม ไม่เอา รายการ ผมไปรายการตั้งแต่อะไรบ้างอะตี 10
อืม
รายการ คนดังนั่งเคลียร์
คนดังนะเคลียร์
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ใช่ไหม
มัมแจ๊ด
แฉคุณมดดำ เท่ง
อ่า คุณมาช่วย
คุณมาช่วย
อ่า
ของพี่เท่ง
มัมแจ๊ด
แล้วก็หม่ำแจ๊ด
อืม
นะแล้วก็ยังเป็นรายการ เกมโชว์
อ่า
รู้หน้าไม่รู้ใคร
อ่าใช่
นะทุกที่ที่ผมไปแล้วยังไม่รวมถึงผมไป นะสำนักสื่อเนี่ยกว่า20กว่าสำนักสื่อนะ
ใช่
อาจจะเป็นตึกทรูจะเป็นนะแต่ละที่ก็แล้วแต่ พอเวลาเขารู้จัก พระที่ผมแขวนก็คือเหรียญ ยันสามดวงพุทธาลัยเหรียญมหาละรวยวัดถ้ำขุนแผน แน่นอนครับเขาก็จะมีคอลัมน์ ที่ ตามหา พระ หรือสถานที่อะไรก็แล้วแต่ไป ลง สิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดกับทีมงานเสมอว่า ผมกลัวหลวงพ่อเหนื่อย เนี่ย หลวงพ่อนะ ถ้าท่านอยากจะดังอ่ะ ท่านสร้าง อนุญาตได้สร้างพระรูปเหมือนท่านไปแล้ว ผมเจอหลวงพ่อเนี่ย แม้กระทั่งวันนี้คุณไปถามอาจารย์จุนหรือถามใครนะ หลวงพ่อกับผมอะ ไม่ได้คุยกันเป็นจริงจังแต่คุยตอบโต้โดยจิตที่รู้จะคุยเรื่องเดียวกัน หลวงพ่อพูดคำหนึ่งว่า คนน่ะ ถ้าตามใจเยอะ ปัญหาก็เยอะ ผมก็ตอบโต้แค่ว่า เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลิขิตให้เป็นไป ในทุกๆเรื่อง และผมเชื่อว่า นะ หลวงพ่อเนี่ย เมตตาเหมือนเทวดาที่คอยบอกทุกอย่างเกี่ยวกับผม เนี่ยผมจะมีเรื่อง วุ่นวายอะไรแล้วแต่เมื่อผมขับรถถึงหน้าวัดนะ สิ่งเหล่านั้นอะขี้คายโดยไม่ต้องพูดหรือไม่ต้องมีใครมาทำอะไรให้เลย หลวงพ่อเคยอยู่วัดหนองโพมาก่อน มีคนนะจากวัดหนองโพอ่ะผมนะ มาบอกว่า หลวงพ่อไม่ได้เสก ของ เท่าที่ พวกพี่เห็นนะ หลวงพ่อเคยเสกเหรียญที่วัดหนองโพ หนองโพกาญจนบุรีนะ
อืม
ปรากฏว่า ฟ้าผ่าในตอนเสก
อืม
แล้วนะของหลวงพ่อรุ่นนั้นน่ะ ก็ไม่มีใครเห็นในวงการเหมือนกัน
อืม
อย่างนะ ผมอะทำห้องน้ำ ก็ไปติดต่อช่างมาทำห้องน้ำวัด ช่างก็ธรรมดานะ บางองค์อะไปช่างบางคนไปทำมาหลายวัดก็เห็นทั้งพระดีและพระไม่ดีถูกป่ะ
อืม
ก็ไม่ได้เคารพศรัทธา อะไรเท่าไหร่ ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งผมไปเนี่ยผมขึ้นไปกราบหลวงพ่อนะหัวหน้าช่างรีบตามไปเลย แล้วก็บอกว่าขอของหลวงพ่อมั่ง ของที่เหรียญดวงอ่ะขอบ้าง ก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนเล่าให้ฟังถึงหลวงพ่อเนี่ย ว่าท่านเสกของที่ไซโยกแล้วยิงไม่ออก
อืม โห
คือ วันเนี้ย คือเวลาที่ผมอยากรู้อะไรผมถามหลวงพ่อ สวดพานยักษ์อ่ะเขาสวดกันทำไม เขาลองของเขาว่ายังใช้ได้หรือเปล่า
อืม
บางคนไม่รู้ว่าสวดพานยักษ์คืออะไรนะ สวดพานยักษ์อ่ะ เขามารวมกัน
อืม
เขามารวมกันแล้วสวด นะเพื่อในใจจะรู้กันว่าของที่เขามีอ่ะมันยังขลังมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า หลวงพ่อว่าของสมัยก่อนอ่ะเขาไม่ได้ทำมาแล้วเมียซื้อขายกันแบบนี้หรอก เวลาใครไปเรียนวิชาอะไรมา ทำได้เสร็จเขาก็ทิ้งไว้ในถ้ำ
อืม
ทำได้เสร็จว่าของยังขังอยู่ยังใช้ได้อยู่ เขาก็ทำแล้วเขาก็ปล่อยทิ้งไว้ในป่า ไม่ใช่ว่าทำได้แล้วจะเก็บมาซื้อขายคือการลองอ่ะเสกผ้าเช็ดหน้าเป็นกระต่ายอ่ะนะ
อืม
พอเสกเสร็จเป็นกระต่ายเสร็จก็เสกกลับมาไม่เช็ดหน้า
อืมใช่
คือการสวดพานยักษ์น่ะคือการมารวมกัน มาลองกันว่าของยังใช้ได้อยู่ไหม เนี่ยผมถามหลวงพ่อไม้งิ้วดำเนี่ย ใช้ดีอะไรอย่างไรพ่อ เองจำไว้นะ ไปตัดไปโค่นเขาว่าใช้ไม่ได้หรอก แต่ถ้าเขาจะให้เขาให้เอง เดินไปแล้วสะดุด นะแล้วเขาหักอยู่แล้วอย่างเงี้ยหรือเขาตกมาให้อย่างเงี้ย วันนี้หลวงพ่อต้นโพเนี่ย มีต้นไม้ ข้าง โบสถ์ตาย พระหลวงพ่อต้นเนี้ย เอาไปทำของได้ไหม ไม่ได้หรอก ไอ้อย่างเงี้ยทำไม่ได้ ผมก็นึกถึงโพตายพายเลย เอาหลวงพ่อแล้วโพตายพายอ่ะ ต้นโพที่ตายอ่ะ เดี๋ยวนะ บอกโพนี่มันมีสองอย่างนะ โพที่เขาเอาไปทำของได้อ่ะ โพใบเล็กๆ ต้นโพเนี่ย ที่ยืนตายพาย แล้วไม้โพนั้นจะเอาไปทำวัตถุมงคลได้ เป็นโพที่ใบเล็ก
อืม
ๆคือโพอินเดีย
อ๋อ
ส่วนไอ้โพที่
ทั่วไป
อีกอย่างหนึ่งอะ
อืม
ต้นมันทำไม่ได้แต่ใบมันทำได้
อืม
ไอ้โพใบใหญ่ๆอะ
อ่า
ต้นมันทำไม่ได้แต่ใบมันทำได้
ครับ
พี่แผนน่ะอยู่ไหมพี่แผนด่านช้าง พี่แผนเขาเรียนวิชาประหลอด
อืม
เขาฝึกเรียนวิชาประหลอดพี่แผนเนี่ยตอนนั้นน่ะผมจะหลอม ทำวัตถุมงคล พี่แผนก็เอาพระเนี่ยไปให้หลวงพ่อ หลวงพ่อหยิบกิ่งปู่ทิมมาองค์หนึ่งแบงค์
อืม
นะฮะ พอพี่แผนนะเอาพระมาให้หลอมไง หลวงพ่อ มันโดนรุ่นนี้เหรอ โดนเตะออกจากพิธีก่อน ไม่ได้เสก โดนเตะจากพิธีก่อนไม่ได้เสกโอ้หลวงพ่อรู้ด้วยแล้วพี่แผนเนี่ยก็ให้ พระประหลอดที่เป็นพระประหลอดนะ กับหลวงพ่อให้ประหลอด หลวงพ่อบอก มานี่ แกก็ให้พระประหลอดผม แกบอกว่า หลอมไปก็เท่านั้น หลอมไปเขาก็ไปกับอากาศหมดจริงประหลอดเวลาหลอมแล้วมันระเหยนะ
อ่ะเฮ้ยพี่ หายไปหมด ก็เหมือนทองกับ
ถ้าหลอมว่าเนี่ยหลอมไปก็เท่านั้น
อืม
เขาไปหมด
โอ้โห
อ่ะเนี่ย ถือว่าข้ารับแล้ว หลอมแล้วแล้วกัน
อืม
อ่ะเองเอาไป หลวงพ่อให้ผมมา หลวงพ่อก็บอกว่า จะใช้ประหลอดอ่ะ ให้เรียกเองรับเอง ใครที่เป็นศิษย์สายเรียนประหลอดอ่ะ เข้ามาพิมพ์ได้นะ เรียกเองรับเองคือยังไงเวลาจะใช้อ่ะ ประหลอดเอ้ย ช่วยอย่างนี้หน่อยนะ ช่วยให้เรียกเองรับเอง พูดเองขานเอง นี่คือวิธีการใช้พระ นะเนื้อประหลอด ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอ่ะผม นะเวลาพี่ๆถามอะไรอ่ะทำไมผมจึง ตอบได้หรือบอกเล่าได้ เพราะ หลวงพ่อ ท่านบอกหมด ท่านบอก คนที่เป็นเกจิอ่ะ มันเป็นเพราะมันอยากเป็น นะข้าเนี่ย นะเป็นมาหมดแล้ว ก็ทุกวันเนี้ยถ้าเกิดว่าท่านสร้างเหรียญรูปเหมือนท่านน่ะถ้ามีใครไปขอแล้วท่านอนุญาตให้สร้างคุณคิดว่าเหรียญรุ่นแรกที่เป็นรูปเหมือนท่านน่ะ จะยังไงอ่ะนี่คือสาเหตุหนึ่งครับที่ศิษย์สายวัดถ้ำขุนแผนมักไม่สร้างไม่อนุญาตให้สร้างเหรียญตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ พระหลายรูปนะ ไม่อนุญาตให้สร้างเหรียญตอนท่านมีชีวิตอยู่ ลูกศิษย์ไปขอก็ไม่ให้ทำไม่ให้ทำไม่ให้สร้าง นั่นแหละครับ ก็คุยเล่าให้ฟัง มีโพพระกับโพผีพี่ธรรมนูญพัฒนกุลใบโพหลวงพ่อโอภาสีกับหลวงพ่อลีก็ใช้ใบใหญ่บอก
อ่า
ใบไอ้โพอย่างนั้นอ่ะใบมันใช้ได้แต่ต้นมันใช้ทำไม่ได้
อืม
แต่โพที่ใช้ทำได้เนี่ย โพใบเล็กๆ
ได้ความรู้ไหมครับอาจารย์
นะจริงครับหลวงพ่อท่านมีเมตตาหลวงพ่อจะพูดแทนตัวท่านคือผมจะบอกให้นะพี่วราพล
ขอ
บางทีก็ไม่ใช่ท่าน
อืม
ผมจะบอกให้ถ้าใครเคยไปหาหลวงพ่อจริงๆนะ ใคร ไอ้ก้มถามว่าหลวงพ่อช่วยทุกคนเลยเหรอ บางทีบางคนข้าก็ช่วยได้ บางคนข้าก็ช่วยไม่ได้ มันอยู่ที่กรรมใครกรรมมันก่อน นะ ก็เพราะท่านอ่ะช่วย เห็นไหมสังขารท่านก็จะเจ็บอรอดแอด
อืม
เมื่อท่านช่วย กรรมก็ท่านรับไว้ นะ ท่านก็บอกไม่เป็นไรอะนะอยู่กับข้านี่แหละ นะหลวงพ่อก็เวลาช่วยคนอ่ะท่านก็จะเจ็บออดแอด ก็คือจะบอกว่าใครอยากรู้ว่าถ้ำขุนแผน ศักดิ์สิทธิ์ยังไงมา พรุ่งนี้ไปเจอกัน เรียกทำไมนะโก้งด่าหลวงพ่อไงหลวงพ่อช่วยกูนะบางคนก็ช่วยได้บางคนก็ช่วยไม่ได้ ก็หลวงพ่อโก้งถวายตังค์หลวงพ่อหลวงพ่อคืนกลับมาบอกให้สร้างรั้ว
อืม
ทุกวันนี้มันทำรั้วใหญ่กว่าบ้านมันอีก นะฮะผมขอการันตีให้อีกครับนะคืออยู่กับหลวงพ่อถ้าใครที่ไปหาหลวงพ่อบ่อยๆจะรู้เลยว่า ถ้าไปนะ ท่านพูดไปแต่จิตท่านอะ ตรวจให้เราแล้วนะ
อืม
ในขณะที่ท่านพูดของท่านด้วยแต่จิตของท่านอะเมื่อไหร่ที่ท่านหลับตาเงยหน้าขึ้นอะ แล้วท่านลงมาพูดกับคุณ ใครเคยไปแล้วเคยสังเกตไหม ว่าบางครั้งอะไม่ใช่ท่าน
อืม
บางครั้งท่านก็เรียกเจอท่าน
อืม
ท่านเรียกตัวเองหลวงพ่อ สักพักหนึ่งเวลาที่ พูดทักอะไรถึงเรื่องของคุณน่ะ ท่านจะเรียกตัวเองว่าปู่ ผมก็พูดอะไรเยอะไม่ได้ เพราะผมถามหลวงพ่อ นะรุ่นนี้ดีไหม อาจารย์เอกอะนัดว่าจะบวงสรวง 5 โมงเย็น
อืม
ตอนที่เสกของผมเจออะไรเยอะผมจะบอกให้ เมื่อก่อนผมมีลูกน้องโกงจำได้ไหม นะไอ้หน่อยอะ เอาจอบไปขุดเพื่อทำประลัมพิธี นะ ที่จะหลอมโลหะ9 วัน 9 คืนสร้างเมกสิทธิ์ ฝนเนี่ยมาเลย ผมไปกับพี่จู ฝนเนี่ยเวลาเขาตกบนภูเขาอะเสียงมันดังเหมือนกับ กองทัพเลยนะครับ บึบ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  พี่จูวิ่งไปเอาล่ม มาให้ นะครับ ก็ ให้หลวงพ่อหลวงพ่อบอกเฮ้อ ไอ้ล่มกระจอกอย่างนี้เอาไม่อยู่หรอก ท่านก็หยิบยาเนี่ย ยาเขียวเงี้ยท่านก็ทา พอทาเสร็จท่านก็เอายาทาที่ศีรษะของท่าน
อืม
นะฮะ ฝนตกได้ 3-4 แม่ครับ เม็ดใหญ่ๆเนี่ยตกได้ 3-4 แม่ ไม่ตก นะฮะ ไอ้น้องบาสกับบอลไฟฟ้า ให้ไปซื้อไม้มงคล เพราะเดี๋ยวจะมีการหลอมจุดเตาหลอม
อืม
ก็จะต้องไม้มีไม้มงคลร้านสังฆทานจะมี
อืม
ไม้มงคล9ชนิดอะ ไปซื้อ ปรากฏว่ากลับเข้ามาเนี่ย นอกวัดเนี่ยหน้าวัดตรงราชภัฏตรงตลาดตกหมดเลยนะ แต่ในวัดไม่ตกอะเป็นเว้นเป็นไข่แดงอะ
อืม อืม
เพื่อนบอกว่า โอ๊ตบ้าเปล่า สร้างเมกสิทธิ์เดือนกันยา
อืม
มันหน้าฝน มันหน้าฝน ผมบอกว่าถ้าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงอะ ต้องไปตกทำพิธีกลางแจ้ง3 ครั้ง ฝนมา3 ครั้งไม่ตกเลยสักครั้ง
โอ้โหสุดจริง
และอาจารย์เอกเนี่ย เตรียมเครื่องบวงสรวง5 โมงเย็นเป๊ะ อาจารย์เอกยังไม่ทำพิธียังไม่เป่าสัง
อืม
ฝนตกครับ
อืม
ฝนตก
อืม
ผมก็ถามหลวงพ่อว่าแล้วเทวดาเขาจะมาเหรอหลวงพ่อเฮ้ย เขาเนี่ยรออยู่นานแล้ว
อืม
เขาเนี่ยรออยู่นานแล้ว ไม่ต้องถามหรอกว่า5 โมงเย็นเนี่ย เขาจะกินได้ไหม
อืม
เขาไม่ใช่พระไง
อืมใช่
เขาเนี่ยรออยู่นานแล้ว พออาจารย์เอกเป่าสังฝนหยุด
อืม
คืออะไรที่ผมเจอใครที่ไปหาหลวงพ่อถ้าคุณจะได้เห็นคุณก็ได้เห็น
อืม
แต่ที่แน่ๆผมถามหลวงพ่อ รุ่นนี้ดีไหม บางที ข้าก็ไม่ได้ทำหรอก
อืม
นะครูบาอาจารย์เขามาจับมือข้าทำ สนุกเลยล่ะ หมายความว่าครูบาอาจารย์ในถ้ำ
อืม
มาจับมือให้ท่านเป็นร่างผ่านในการทำ บอกมาหมดเลยสนุกเลยล่ะ คุณไปที่นั่นคุณเคยเห็นท่าน แต่ง ตัวดีไหม ห่มจีวรหรือหลายๆอย่างนะ
อืม
แล้วสังเกตท่านเป็นพระที่ไม่แต่งตัว
อืม
นะฮะนั่งอยู่เก้าอี้จนบางคนมาไม่รู้ว่าท่านคือเจ้าวาดอะ
อืม
แต่เพราะท่านช่วยคนได้จริง เพราะท่านช่วยได้จริง เห็นไหมครับคนที่ไปหาท่านล้วนเป็นคนรวยๆทั้งนั้นให้ตังค์ท่านท่านเอาไหม ไม่เอา
อืม
ยกเว้น คนที่ ต้องแก้กรรมหรือทำบุญจริงๆ
อืม
เนี่ยผมมุ่งจงผมพูดกับคนอื่นแบบวัยรุ่นพูดกับคนพูดถ้าเป็นพระวัดอื่นแอคตาย
อืมจริงจริง
ท่านไม่เลย คนที่จะไปหาท่านท่านก็นั่งอยู่อย่างนั้นนะแต่ท่านช่วยท่านบอกท่านทักอะไรอ่ะ
อืม
เอาเป็นว่า ขนาดยักษ์ที่ตั้งอยู่บนศาลา
อืม
เอามาไม่ได้นะ
อืม
คนที่จะมาถวายเอามาไม่ได้
ทำไมพี่
เพราะโรงหล่อคิดแพง
อืม
ตกลงราคาไม่ได้กับโรงหล่อ
อืมโอ้โห
หลวงพ่อบอกว่าตอนนั้นอ่ะ ผมอ่ะ รวมจิตศรัทธาเพื่อนๆเนี่ยทำศาลาหน้าถ้ำ
อ่า
เห็นป่ะศาลาด้านบนอ่ะ
อืมเห็นเนี่ย
นะที่ขึ้นไปทำศาลาด้านบนเสร็จที่ทำบันไดขึ้นไปอ่ะ
อืม อืม
บอกเดี๋ยวยักษ์จะมาตั้งแล้ว ไอ้ยักษ์ตัวเนี้ย ไม่ต้องไปรอใหม่หรอกยืนรออยู่แล้ว
โอ้โห
ต้องให้จุนนะจุนอยู่นะ
อืม
โก้งน่าจะอยู่นั้นนะหลวงพ่อบอกว่า เฮ้ย ไปหล่อใหม่มันแพง
อืม
ที่ยืนอยู่อะยักษ์เนี่ยลองบอกเขาสิ ว่าไอ้ 4-5 แสนอะมันไม่ไหว แต่200,000อะ มาแน่
อืม
แล้วคนที่จะเอายักษ์มาถวายอะก็ไปต่อราคาได้จริงๆที่นั่นก็ให้จริงๆ
อืม อืม สุดจริง
เนี่ย การศิษย์สายหลวงพ่อฤาษีดำไงไปขอเงินขวัญถุง
อืม
การไปหยิบบนฝาบาทอะฝุ่นเคลอะเลย
อืม
นะมาให้หลวงพ่อบอกเช็ดก่อนไหมหลวงพ่อเสกเสร็จยื่นกลับไปเป็นเหรียญ10ไม่เยี่ยมเลย
อืม
สิ่งที่ผมบอกคือว่าหลายๆรายการอยากจะเข้ามาถ่ายทำ
อืม
แต่พอมาถึงวัดถามหาหลวงพ่อหาหลวงพ่อไม่เจอ
ตัว เขานั่งอยู่ยังไม่เห็นเลย
หลวงพ่อนั่งอยู่เนี่ย เดินผ่าน เดินกลับ เดินไปอีกทียังไม่เห็นเลย
จริงมีของจริงมือบอกให้ สุดจริง
นะฮะ อ้าว นี่ก็คือเรื่องราวที่เล่าให้ฟังถ้าใครที่ไปถึงที่นั่น ก็ทุกอย่างต้องลองครับ คุณไปเนี่ยคุณไม่ต้องไปจ่ายเงินจ่ายทองหลวงพ่อไม่รับตังค์คุณหรอก
อืม
เนี่ย ไปให้ถึงที่นั่นแล้วพรุ่งนี้ผมไป ใครจะขึ้นถ้ำกับผมไป
ถ้าเกิดเอาน้ำแพ็คไปถวายหลวงพ่อแกชอบนะน้ำแพ็ค
น้ำ
อืม
ทิชชู่
นะ ข้าวเปลือก
อืมเขาเปิดไก่
ให้ไก่
อ่า หั่นหมาหั่นแมวหั่นปลา
ผมถามอะไรท่านก็จะตอบผมได้หรือไม่ก็ให้คติธรรม
อืม
วันนี้ท่านพูดกับกูคำหนึ่งโก้ง คนน่ะ ตามใจทุกคนมันก็ไม่ได้หรอก ตามใจคนดีก็ดีไป ตามใจคนไม่ดี เดี๋ยวก็มีปัญหา นี่คือสิ่งที่ทุกครั้งที่ผมจะทำงานอะไรใหญ่ๆ นะฮะ ท่านก็จะ พูดอะไรบางอย่างจริงเราด้วยจิตของเราตัวเราอะ ไหวพริบเราจะรู้เอง นะครับ ใครเชื่อหรือไม่ผมไม่รู้แต่ถ้าหลวงพ่อองค์นี้ไม่อยากให้ใคร พบรับรองไม่เห็นตัวท่านแน่นอนผมโดนมาก่อนแล้ว นะฮะ
เรื่องจริงนี่ผมเห็นกับตาผมแล้ว
นะครับ
ผมขอการันตีให้อีกคนครับทำงาน2 ปีกว่าได้เลื่อนตำแหน่งแบบที่ไม่ คิดไม่ฝันเลยผมจบม.3 ตอนนี้ได้เป็นหัวหน้าคนงานที่โรงพยาบาลกระบี่ถามน้องแบงค์ได้ครับผมเคยถามความคิดเห็นน้อง
เนี่ยแม่มันเริ่มกวนประสาทผมแล้วฟังแล้วคิดด้วย ไอ้เจ้าโก้งเริ่มกวนประสาทผมแล้วนะฮะ
ผมเริ่มจากบูชาเหรียญสุกิติมาพระกิ่งอย่างละองค์ของแบบนี้ศรัทธาบารมีเกิดครับ
นะ ครับนะฮะ นี่อ้าว
วันนี้อาจารย์ได้พระอะไรมาบ้าง มีวัตถุมงคลแล้วก็
เอาง่ายๆนะ บางอย่างนะ ผมไม่ไป หลวงพ่อฝากบอกโก้ง
ใช่
มาบอกผม นะ พี่อำนาจปิยชัยกมลอยู่ปะ
ไปตลอดนะ
พี่อำนาจเนี่ยนะ ไปอ่ะหลวงพ่อไม่ได้บอกนะ มีวันหนึ่งอ่ะ พี่อำนาจไปหาหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อ พูดถึงผม
อืม
และให้มาบอกผม แล้วคุณรู้ไหม แล้วอีกไม่กี่วันอ่ะ มีเหตุให้พี่อำนาจต้องมาเจอตัวผม และก็เอาสิ่งนั้นมาบอกผม
โอ้โหสุดจริง
นะฮะ ท่านรู้ด้วยนะว่าจะฝากกับใครมาแล้วถึงเร็ว
ใช่โอ้โห
วัตถุมงคลวัดถ้ำไหนครับนะวัดถ้ำขุนแผนครับ วัดถ้ำพุทธาวาส อ่ะมานะครับใครอยากจะดูพระเครื่องก่อนนอนกันแล้วนะ ใครอยากจะดูพระเครื่องก่อนนอนกันแล้ว
อาจารย์จัดประกวดเดือนไหนครับจะเตรียมตัวไปครับพี่นิววัน
เดี๋ยวนี้นะครับ 21 22ที่จะถึงเนี่ยครับ
21 22นะพี่ที่จะถึงนี้อาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้า
ใช่
นี่คือเรื่องจริงครับถ้าจะคุยยาวครับพี่วราพลแฮวเพชรอยู่ครับครูพี่อำนาจปีใจกระมง
เห็นไหม หลวงพ่อฝากเรื่องแล้วรู้ได้ไงว่าพี่อำนาจต้องมาเจอผม ใช่นะ แล้วท่านฝากใครมาบางคนเนี่ยไม่ ปีสองปียังไม่เจอผมเลยครับแต่ท่านไปหาท่านแล้วท่านฝากบอกมามีเหตุให้ต้องมาเจอกัน นะเรื่องจริงครับแน่นอนจริงวันนั้นพี่อำนาจไป แล้วมีพระมาให้ผมดูใช่ไหมพี่อำนาจ วันนั้นน่ะแขกเยอะมากเลย ใช่ป่ะ แล้วหลวงพ่อก็บอกไป เตรียมโต๊ะ ให้พี่อำนาจเล่าให้ฟังดีกว่า
อืม
แบงค์อยู่ไหมวันนั้นนะ
อยู่
อยู่ใช่ไหม
โต๊ะพอดีอ่ะ
เราไปเตรียมโต๊ะ
อืม
นะดูพระเพราะเขารู้ว่าพี่อำนาจอ่ะ จะเอาพระมาให้ผมดู
อืมใช่
แล้ววันนี้เด็กกว่า
อืม
ผมไปเสร็จหลวงพ่อไล่ผมกลับ
อืม
ผมคุยกับหลวงพ่อ 2-3 ประโยคพอรู้เรื่อง ไป เขารออยู่แล้ว งานน่ะมันไม่ได้มีงานเดียว คุณเชื่อป่ะ ผมคุยธุระเสร็จ หลวงพ่อบอกไป เขารออยู่แล้วงานไม่ได้มีงานเดียว ผมขับรถมากลางทางไอโอบอกอะไร มีคนมารอ
อืม
อืม
โอ้โห สุดจริง
หลวงพ่อแกบอกว่าไปเตรียมโต๊ะดูพระเขารอ เนี่ยใช่ผมขนลุกเลยก็วันนี้หลวงพ่อให้เรากลับบ้าน
อืม
ไปเลยแล้วถ้าวันไหนอะที่ ลงจะบอก นะเดี๋ยวพวกเองกลับไปเนี่ยก็ไม่มีคนแล้วตรงเนี้ย ใช่ป่ะ นะท่านก็เหมือนแบบไม่อยากให้กลับแต่วันเนี้ยไป นะเขารออยู่แล้วงานไม่ได้มีงานเดียว กลับมาเนี่ยจากวัดถ้ำถึงบ้านอ่ะคนรอผมเนี่ย รอเราเป็นชั่วโมงไหมโอ